สวัสดีค่ะ ร้านเจเจกระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสง วันนี้ทางร้านได้ไปรับรถลูกค้ามาติดฟิล์มที่ร้านค่ะ คันนี้เลยค่ะ Benz E-Class 230e ลูกค้าอยากได้ฟิล์ม สีชา ลูกค้าให้โจทย์มาว่าต้องการฟิล์มสีชาใสกันร้อน ทางร้านจึงได้เลือกใช้ฟิล์มไฮคูลเซรามิก CT35 แสงส่องผ่านได้ 35% สะท้อนแสง 13% ลดรังสีอินฟราเรด 74% กันแสง UV ได้ถึง 99% และลดความร้อนจากแสงแดดได้ถึง 60% ค่ะ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างด้านที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มและด้านที่ติดฟิล์มแล้วค่ะ ทางร้านเรา มีช่างชำนาญการในการติดฟิล์มมากกว่า 10 ปี และมีอุปกรณ์เครื่องมือในการติดฟิล์มรถยุโรปโดยเฉพาะค่ะ และนี่คือโฉมรถหลังจากที่ช่างได้ทำการติดตั้งฟิล์มไฮคูลเซรามิก CT35 เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าจะเป็นข้างนอกอาจจะเป็นสีชาใส ทีนี้เรามาชมด้านในรถกันบ้างค่ะ ด้านในรถนะคะจะออกสว่างขับรถง่ายค่ะ แล้วก็ยังกันร้อนอีกด้วย ตอนนี้ทางร้านเรานะคะกำลังจะนำรถส่งถึงมือลูกค้าแล้วค่ะที่ อำเภอกุยบุรีค่ะ ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะเพจ Facebook IG TikTok และ YouTube ค่ะ ชื่อร้าน JJ กระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสง หรือจะโทรติดต่อ 082-254-2663 ค่ะ